ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมในช่องของ BoyMayer เช่นเคยนะเพื่อนๆค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ผม มาหาปลาอีกเช่นเคยนี้เราจะเน้นดำแบบดำจ้ำนะเพื่อนๆดำจ้ำดำจ้ำก็คือหมายถึงว่าก็คือเราจะดำเป็นจุดจุดเอานะครับถ้าจุดนี้ไม่เจอตัวครับเราก็จะย้ายไปจะเน้นตรงที่เป็นจุดที่มันเป็นเวิ้งเป็นร่องน้ำนะครับเพื่อนๆเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนเนี้ย ปลามันเริ่มจะขึ้นมานะครับเพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะเดือนนี้เป็นเดือนที่สิบนะครับเดือนที่สิบ จะเข้าเดือนที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆก็มาดูลักษณะหมายกันก่อนนะนี่ครับนี่จะเป็นลักษณะหมายครับนี่ครับ หญ้าหนาๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆหนามากครับนี่อันตรายนะต้องระวังให้ดีๆนะครับ เวลาลงไปในน้ำเนี่ยก็ต้องเผื่ออากาศขึ้นมาด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ผมมาดำอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆ แต่ร่องเนี่ยผมรู้ดีนะครับว่าไปทิศทางไหนด้วยยังไงครับแต่ว่ายังไงเราต้อง save ความปลอดภัยให้ดีนะเพื่อนๆต้องเผื่ออากาศแล้วก็หาช่องทางทางเข้าทางออกให้ก่อนนะครับก่อนที่จะหาตัวปลาครับโอเคพร้อมรับชมคลิปใต้น้ำไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆไป โอเคครับมุดนี้จะเป็นมุดแรกของการดำน้ำหาปลาในค่ำคืนนี้นะครับดี หมายที่บอกไปเมื่อกี้นะครับในเวิร์ก ไปลุยครับ
มาลุยกันครับเพื่อนๆดำลงไปความลึกระดับสองเมตรกว่าๆนะเพื่อนๆแล้วก็สังเกตให้ดีนะผมจะสาดไฟไปซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ดูน้ำครับโอ้โหน้ำนี่ ใสมากนะเพื่อนๆ จุดนี้จะเป็นจุดที่น้ำไหลลงมาจากด้านบน คือต้นน้ำตรงเนี้ยจะเป็นต้นน้ำที่ไหลออกมาจากสองเวิร์กนะครับ ซึ่งระยะมันจะไม่ไกลระยะห่างจากผมเนี่ยประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ น้ำนี่ใสแล้วก็เย็นนะครับผมส่องไฟไปตามซอกหินนะครับแล้วก็ตามซอกไม้เนาะ ยังไม่ค่อยเจอตัวนะเพราะว่ามุดนี้จะเป็นมุดแรกของการดำนะ survey ดูก่อน น้ำใสครับ
โอ้โหน้ำใสมากครับเพื่อน ใสแจ๋ว ไปลุยต่อ
มาลงมุดต่อไปครับนี่ครับโอ้โหเจอปลานิลน้อยครับ นี่ไปนู่นนะครับ ขอเจิมซะหน่อยนี่แย่ตัวมันสักหน่อยครับเพื่อนๆนี่ครับเจออีกตัวนะครับนี่เนี่ยโอ้ยนะครับ เราไม่ยิงนะครับเนี่ยเราปล่อยมันนะครับ ตัวเล็กเกินนะครับยิงไปก็เท่านั้นเนาะ มา มามุดต่อไปครับเพื่อนๆมุดนี้จะเป็นมุดที่เจอปลานิลไซส์สวยนะครับ นี่ครับนอนนิ่งๆอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ยดำปลาเดินมืดนี่สุดยอดครับเมื่อเราเจอตัวแล้วก็ยิงมัน แต้มแรกของค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆไซส์กำลังดีครับ
แต้มแรกของคืนนี้ครับเพื่อนๆโอ้โหแป๊บเดียว
โอ้โห ขอโชว์ตัวให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับนี่ครับแต้มแรกของค่ำคืนนี้นะ
แต้มแรกของค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆโอ้โห
โอ้ไซส์กำลังดีครับ
มาอยู่ตื้นๆนะครับ อย่างที่ว่านะหมายเดิมนะครับที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะ ทีครับโอ้โห มันจะมี ขวามือแล้ว ซ้ายมือนะ มันจะเป็นร่องอยู่ครับ ไปลุยต่อครับเพื่อนๆ
มาดูตัวต่อไปครับเพื่อนๆไซส์นี้เป็นไซส์ที่กำลังสวยเลยครับไซส์นี้สวยมากนะครับบอกไว้เลยนะครับผม ก็สาดไฟครับนี่ครับโอ้โหไม่ทันไรก็เห็นแล้วขาวโป๊ะอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้เป็นปลากระสูบไซส์ขนาดโลกว่าครับสังเกตที่พื้นนะพื้นเนี่ยมีก้อนหินนะครับที่ผมไม่ยิงก็เพราะว่ามีก้อนหินนะถ้ายิงไปนี่ฉมวกผมมีปัญหาแน่นอนครับโดยเฉพาะปลายแหลมเนาะทันทีที่ไปที่พื้นดินแล้วก็ยิง เออ ไปไหนแล้วนี่ เออไม่โดนครับเพื่อนๆไม่ทำอะไรเนี่ยเออ อ่อนแท้ โอ้สุดท้ายก็ต้องมาดึง นะครับก้าน แน่นมากนะผมใส่ลงยี่สิบห้าบาร์ปัญหาของการใส่ลมเยอะแบบนี้ก็คือดึงออกยากครับเพื่อนๆไปมาดูมุดต่อไปไม่ต้องเสียเวลาครับมุดนี้เป็นมุดที่ผมได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูนะครับนี่ครับขาวโป๊ะๆอยู่ตรงนั้นครับนี่ครับ ปลาอะไรปลาโอ้ปลานิลนะครับทันทีที่เจอแล้วก็ ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห นะครับโดนจุดน็อกครับเพื่อนๆนี่ครับไม่ดิ้นไม่ตวงอะไรอย่างสักอย่างครับโอ้ดึงออกมาเพื่อนๆนี่ครับ โอ้สวยงามครับตัวนี้นะครับ แต้มนี้เป็นแต้มที่สองนะครับของค่ำคืนวันนี้นะครับ นี่ครับ ขอโชว์ตัวสักหน่อยครับ ไม่แห้วครับหลอดแห้วละมาดูตัวต่อไปครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปลาป้าครับนี่ครับตัวนี้หันหัวให้ผมนะมันไม่ได้มุมแล้วก็ไม่ได้จังหวะเนาะถ้ายิงไปเนี่ยมีโอกาสที่ไม่โดนแน่นอนครับผมรอจังหวะหันแล้วก็ยิง เออ โดนไหมครับเพื่อนๆเชือกไม่ดิ้นไม่ไรไม่ได้ครับตัวนี้โอ้ยไม่ไซส์ไม่ใหญ่ถือว่าปล่อยไปนะเพื่อนมามุดต่อไปก็แล้วกันครับเพื่อนๆเรามามุดที่กอไผ่ที่มันแบบอันตรายอันตรายนี่แหละลองดูครับน่าจะมีโอ้นี่ครับขาวโบ๊ะนิ่งๆแล้วก็ยิงโอ้โหตัวนี้ผมมั่นใจว่ามันไม่พลาดแน่นอนนะเพื่อนๆนี่ครับโอ้ ตัวที่เท่าไหร่ล่ะน่าจะเป็นตัวที่สามนะครับ
แต้มที่สามนะเพื่อนๆโอ้ปลาดีอยู่ในป่าหญ้าครับผมป่าหญ้าหนาๆเพื่อนๆโอ้โหหญ้า โอ้โหโคตรด่านอันตรายแล้วเพื่อนๆดูให้ดีนะ ตอนนี้เราจะย้ายหมายแล้วเพื่อน เราไม่ถือว่าแห้วนะ เจอตัวอยู่ครับ
อ่ะเราย้ายหมายต่อไปกันดีกว่าเพื่อนๆไม่ค่อยเจอตัวเนาะเราไปหมายที่มันเจอตัวดีกว่า
ใส่ ยืนเลยครับ
ไปดำลงไปครับโอ้โหมีแต่หนามมีแต่หญ้าเต็มนะครับช่วงนี้น้ำขึ้นสูงก็อ้าวเจอปลากระสูบกระสูบน้อยนะสี่ห้าขีดนะไม่เอานะ ไล่ไปดีกว่านะครับ ก็ดำต่อไปนะ ดำไปดำมาเอามาเจอกระสูบตัวนึงเอาไม่เอาแล้วก็ ยิง โอ้ยตัวนี้นี่ มารอบที่สองแล้วเอออยากจะแบบ น่าจะ อุตส่าห์ไว้ชีวิตให้นะครับก็ยังมาล่อหน้าล่อตานะครับ ก็จัดไปเลยนะครับผม
เจอกระสอบได้ตัวเดียว กะว่าจะไป กี้นะครับ ถ้ามารอบสองจัดเลยครับ ไหนๆก็
ปลาตัวนี้ผมไม่ได้กดกล้องนะครับผมกดไม่ทันเนาะเพราะว่าเป็นจังหวะที่ผมกำลังกลับไปหาเรือไม่คิดว่าจะเจอเนาะสุดท้ายก็มาเจอนะเพื่อนๆตัวใหญ่นะเนี่ยไซส์ใหญ่ด้วย
ไซส์เราได้เพิ่มมา สองตัว ไซส์โลครึ่ง สองโลสุดๆตัว ก็หมดห้าแต้มแล้วตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้ช็อตยีนเราจะย้ายไปหมายที่สามต่อหมายนี้ไม่ค่อยมีตัว ไปหมายที่สามแล้ว ไปตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่ง ใกล้จะได้เวลากลับแล้ว
มาไปหมายต่อไปนะครับหมายสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเกือบจะห้าทุ่มเนาะเป็นเวลาที่ผมใกล้จะกลับนะครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับหาช่องนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ย ปลามันอยู่ตามช่องแล้วก็ตามใต้หญ้าพวกนี้นะครับ ส่องไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้จะเจอหรือไม่เจอก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือคลิปนี้เจอตัวนั่นหนีไปนู่นนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าถ้าเจอต้องรีบยิงไปเลยครับเพื่อนๆโอ้โหต้องรีบยิงนะตัวนี้มันหนีนะครับตัวนี้ก็เป็น ปลาเก๋าน้ำจืดนะครับนี่ปลาเก๋าน้ำจืดหรือว่าปลาบูปลาบูครับผมปลาตัวนี้ก็เป็นปลาตัวแรกของหมายที่สามนะเพื่อนๆเมื่อกี้ที่เราได้ไปนะปลาบูปลาบูนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไปไปต่อครับอย่ามัวรีรอครับมาดูช็อตนี้ด้วยกันครับช็อตนี้เป็นช็อตที่ปลาอยู่ด้วยกันทั้งสองตัวนะครับเป็นสองตัวที่ ต่างสปีชีส์กันนะครับนี่มาดูด้วยกันนะครับสปีชีส์อะไรครับมาดูครับนี่นะครับปลากดเหลืองกับปลาบูนะครับถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้จะยิงตัวไหนครับส่วนผมก็ยิงปลา ผมเลือกที่จะยิงปลากดเหลืองนะเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ปลาบูไปแล้วครับ ปลากดเหลืองก็มีเนื้อรสชาติที่อร่อยนะหวานฉ่ำกำลังพอดีนะครับ ราคาซื้อขายตอนนี้ก็ตกที่กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้ย ได้เป็นคู่อะเพื่อนๆปลาบูกับปลากดเหลืองเป็นเพื่อนกันได้ไง เพื่อนต่างสปีชีส์
มามาดูมุดต่อไปกันครับเพื่อนๆดำดิ่งลงไปความลึกระดับสี่เมตรนะครับเพื่อนๆหารอยต่อของน้ำขุ่นน้ำเย็นน้ำขุ่นน้ำใสนะครับก็ดำแล้วก็เลื้อยไปค่อยๆสาดไฟไปครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนมืดครับมาดูตัวนี้นะครับว่าผมยิงตัวอะไรนะครับผม นี่ครับนี่ครับ ปลาเก๋าครับยิงโอ้โห ปลาเก๋าน้ำจืดนะเพื่อนๆโอ้โหหรือว่าปลาบูนะครับ <laughs> ได้ปลาบูอีกตัวนะครับแต้มนี้ก็เป็นแต้มที่ ที่เท่าไหร่นะ อ่าแต้มที่สองนะครับของหมายนี้โอ้ยแต้มที่สามนี่หว่าเพื่อนๆมามาดูความน่ากลัวของนักดำปลาที่จะต้องเจอนะครับนี่ครับ ตะข่ายนะครับเพื่อนๆโอ้โห ตะข่ายครับดูครับดูใต้น้ำยาวเหยียดตรงไปนะเพื่อนๆโอ้ อันตรายมากนะเพื่อนๆยังไงก็นักดำปลาทุกท่านที่ดำนะดูให้ดีๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นน้ำขุ่นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับถ้าน้ำขุ่นมองไม่เห็นนะอย่าดำนะครับมันจะเห็นตะข่ายไม่ชัดมามุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับมาดำหาปลาอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆช่องนี้ครับเอ้าปลาอะไรโอ้ปลาหมอตะกับเอ้า ไปชนใส่ไม้เฉยนะครับนะครับ นี่ครับนี่เป็นดินแดนสวรรค์ของคนรักการดำน้ำยิงปลาครับนี่ครับต้นงิ้วโอ้โหตะข่ายครับ ตะข่ายอีกแล้วมาเจอตะข่ายอีกแล้วครับเพื่อน
ส่งผลงานสำหรับค่ำคืนนี้นะเพื่อนๆพอได้ตัวนะครับเรียงระดับความหล่อของ ตัวปลานะครับโอ้โห นี่ครับ กระสูบ กดเหลือง บูสองครับปลานิลสี่ครับ ตัวนี้ใหญ่สุดตัวนี้น่าจะโลครึ่งนะ นะครับใหญ่แล้วก็มีผลงานจากวางตรงนี้อีกตัวหนึง โอเคนะครับไปกลับบ้านได้ครับผม
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ